แม่ป๋านะครับแกก็อยากมีซีนกับไทยกับกัมพูชาบ้างนะครับเขาก็โพสต์ออกมาเลยครับป๋าโดนัลด์ทรัมป์ของเราเนี่ย เขาบอกมาประกาศว่า เราเป็นคนไกล่เกลี่ยให้การสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยหยุดลงชั่วคราวนะครับและทั้งสองประเทศเนี่ยจะกลับมาอยู่ภายใต้สนธิสัญญาดั้งเดิมและกลับมาใช้ชีวิตอย่างสันตินะครับเฮียแกพูดอย่างนี้นะป๋าเขาก็บอกอีกครั้งหนึ่งว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยเร็วและเด็ดขาดแบบที่ปัญหาระดับโลกควรเป็นนะครับUN เงียบแต่ลุงทรัมป์เนี่ยโพสต์ยาวนะครับเขายังบอกอีกว่าในช่วง10 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย11 เดือนที่ผ่านมานะครับเขาช่วยยุติหรือจัดการความขัดแย้งไปแล้วถึง8 เคสนะครับโอ้โหนี่พี่แกเป็นประธาน <laughs> ธิบดีหรือว่าแกเป็นทนายนะฮะโอ้โหแก แล้วก็ประโยคที่แรงที่สุดก็คืออเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังจะทำหน้าที่เหมือนสหประชาชาติตัวจริงนะครับพร้อมทิ้งท้ายด้วยว่า UN ต้อง Creative Active กว่านี้มีบทบาทจริงในสันติภาพโลกกว่านี้นะครับโอ้โหสำคัญคือนี่คือก้าวแรกของสันติภาพจริงเหมือนที่แกพูดหรือเกมการเมืองระดับโลกกันแน่นะป๋านะครับเพื่อนๆคิดว่าทรัมป์เนี่ยช่วยไกล่เกลี่ยจริงหรือว่าพูดนำเกมข่าวลองคอมเมนต์กันได้นะฮะ